เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำอะไรลูกฉัน อย่าปล่อยนะจะเอาอะไรเดี๋ยวฉันให้หมดเลย อย่าทำอะไรลูกฉันปล่อย
ตอนนั้นจี๊ดอยู่ในท้องแม่แล้วใช่ไหม
จ้ะ
คิดถึงพ่อจังเลยแม่ จี๊ดอยากเห็นหน้าพ่อจังเลย
วันก่อนจี๊ดถามหาพ่อ ว่าหน้าตาเป็นยังไง แกคงอยากเห็นพ่อมาก หัวหน้าคะ สร้อยขอพาจี๊ดมาหาหัวหน้าได้ไหมคะ
อย่าเลยสร้อย
แต่ว่า สร้อยเลี้ยงจี๊ดมาเองกับมือ สร้อยรู้นะคะว่า ลูกเป็นคนจิตใจดี ไม่มีทางรังเกียจหัวหน้าหรอกค่ะ
แล้วคนอื่นล่ะสร้อย คนอื่นที่ต้องรับรู้ว่าจี๊ดมีพ่อเป็นคนขี้คุก เขาจะไม่รังเกียจลูกเราเหรอ ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เถอะสร้อย
แปลว่า ลูกจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อเลยเหรอคะ
ถ้าผมยังอยู่ในนี้ ก็ให้ลูกคิดว่า พ่อเขาตายไปแล้วซะดีกว่า แต่เมื่อไหร่นะสร้อย ถ้าผมได้ออกไป ผมจะเป็นคนอธิบายให้ลูกฟังเองว่าอะไรมันเกิดขึ้น
แม่จ๋า ถ้าจีได้ฉันจีจะไปหางานทำนะ
งานอะไรเหรอลูก
ก็เล่นเปียโนไงจ๊ะ ได้เงินดีนะแม่ จะได้หาเงินช่วยแม่ไงจ๊ะ
ไปเล่นตามร้านอาหารเนี่ยนะ แม่ไม่ยอมหรอกเป็นห่วงแย่เลย
อ้าวก็ถ้าเป็นห่วงแม่ก็ไปด้วยกันสิเดี๋ยวจีเล่นเปียโนแม่ร้องเพลงให้จีไง เฮ้ย ขโมย
จี๊ดอย่ากลับมาลูก
เอาคืนมานะ
จี๊ด
อยากตายตามมาดิ
ไอ้ขโมย
กลับมาลูกจี๊ด
ไอ้ดูเลย เอาคืนมานะเอาของคืนมานะ
โอ้ย โอ้ยงกเอาขึ้นไปเลย
เฮ้ย
อยู่เฉย
อย่าทำอะไรลูกฉัน อย่าปล่อยนะจะเอาอะไรเดี๋ยวฉันให้หมดเลย อย่าทำอะไรลูกฉันปล่อย
พอเลยพอเลยไม่ต้องภาพ ของแค่นี้มึงยังงกได้เลย แล้วมึงจะมีอะไรให้กู กูจะลูกสาวมึงนี่แหละ สะใจเว้ย ไป อย่าเข้ามาด้วยเดี๋ยวกูหักคอลูกสาวเลยด้วย อย่านะหยุดเลยนะ
สายน้ำยังไหล สายใจไม่เคยเหือดแห้ง ตะวันยังคงส่องแสง ไม่เคยสิ้นแรงรักเธอ แม้นานเท่าไร หัวใจยังเพ้อ ขอรักเธอ ตราบสิ้น